วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามา รับชมในเหรียญที่ชื่อว่า WIF หรือ DOGWIFHAT ด้วยกันนะครับ เนื่องจากนักลงทุนทำกำไรมหาศาลจากการลงทุนใน WIF นะครับ ฉะนั้นในข้อมูลจาก Look On Chain เนี่ยก็แบ่งปัน นักลงทุนเหล่านี้นะครับ โดยนักลงทุนจึงถอนเงินเนี่ยประมาณ 1 ล้านดอลลาร์จากมูลค่า 1038.6 Solana นะครับ จาก Binance และได้รับ WIF ทันทีนะครับ หลังจากที่เข้า ไอ WIF นะครับ ก็เข้าซื้อกิจการเนาะ Binance ก็ได้ประกาศว่าการจดทะเบียน WIF ในตลาดซื้อขายล่วงหน้าแล้วนะครับ และมีการเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่า WIF เนี่ย ก็น่าจะเป็น เหรียญนั่นแหละนะครับ ที่ คล้ายๆกับ BONK นะครับ เนาะ นะครับ เพราะว่า BONK ก็เข้า future ก่อนนะครับ ก็จะเป็น BONK ตัวต่อไปนะครับ แล้วอีกหน่อยก็น่าจะเป็นไมโลนะครับ แต่ WIF เนี่ยเป็น ถ้าเทียบกับไมโลผมว่าไมโลดีกว่า นะครับ คุณลองเข้าไปดูเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แบบคนที่ทำเว็บไซต์เนี่ยคนละฝีมือกันเลยนะครับ ทีมงานนะครับ ก็ Binance ได้ประกาศว่าได้จดทะเบียน WIF เนาะ ในการซื้อขายล่วงหน้าและมีราคาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในขณะที่มีการซื้อ WIF นะครับเนี้ยก็ดึงดูดความสนใจจาก Look On Chain ก็ทำให้เห็นว่านะครับ ระหว่าง WIF เนี่ยนักลงทุนจากรายการ Binance ก็ถามว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่นะครับ เขาบอกว่ามีนัยยะสำคัญกับ นักลงทุนได้รับข้อมูลภายในแล้วนะครับ ว่า WIF เนี่ย น่าจะเป็นเหรียญตัวต่อไปนะครับ ของ BONK น่าจะเป็นเหรียญปั่นแหละ ฉะนั้น อีกไม่นานเนี่ยก็คง ขึ้นถึง1ดอลลาร์ได้ง่าย นะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยมันใช้ future ปั่นนะครับ มันไม่ใช่คนถือเหรียญ ฉะนั้น ส่วนตัวผมอะ WIF อะถ้าเกิดคุณจะเล่นอะเล่น future ไปเลย นะครับ แล้วถ้าเกิดจะไปเล่นแบบ spot อย่างเงี้ย ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเนาะ นะครับ เพราะว่า ราคามันไปแล้วแหละนะครับ เราก็ซื้อก็คงไม่คุ้ม นะครับ ถ้าจะซื้อ future คุ้มกว่านะครับ เราก็ดูจากการเล่นอ่ะวานก็จะเล่น future เยอะเนาะ เขาบอกว่ามีกระเป๋าเงินที่ถอนเงินนะครับจำนวนประมาณ 1038.6 โซนะครับ 1 ล้านดอลลาร์จาก Binance วันนี้ และใช้เงินประมาณ 1036 โซ หรือ 1 ล้านดอลลาร์ใช้ซื้อ WIF ประมาณ 2.68 ล้านนะครับ ประมาณ 16 ชั่วโมงหลังจาก Binance นะครับ ได้จดทะเบียน WIF เป็นตลาด future นั่นเองนะครับ WIF ก็ได้เพิ่มขึ้น 30% นะครับ WIF ก็มีมูลค่า 8.6 ล้านดอลลาร์นะครับ โดยอ้างว่า WIF เนี่ยจะจดทะเบียนใน Binance ไม่ทราบนะครับว่าจะเมื่อไหร่นะครับ ก็ อันนี้ต้องหารายละเอียดเอาละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวตัวต่อไปของ WIF ด้วยกัน ข้อมูลนี้น่าสนใจนะครับ ตั้งแต่โครงการ BONK นะได้รับชื่อเสียงแล้วได้รับกำไรนะครับ ก็ในตัวของ Solana นะครับ มีมตัวอื่นๆก็ได้รับเหมือนกันนะครับ ฉะนั้น BONK ก็เป็นเหรียญมีมที่มีประสิทธิภาพรองจาก Dogecoin กับชิบะ ฉะนั้นเขาก็มีการเปรียบเทียบ WIF นะครับว่า WIF ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ประมาณวัน 2 วันที่แล้วที่ก่อนที่จะเข้า future ของ Binance เนี่ย แกก็เข้าไปใน BitMEX นะครับ เป็นกระดานระดับ tier 3 tier 4แหละนะครับ ก็เป็นสัญญาณแบบ Perpetual นะครับ Swap ของ WIF เนี่ยต่อ USDT นะครับ และ Bybit ก็ยังได้ประกาศการจดทะเบียนสัญญาณ Perpetual คือ Future นะครับ ที่เป็น USDT โดยใช้คูณ 25 นะครับ ก็เป็นตัวสูงสุดนะครับ และตอนนี้ WIF ก็ปรากฏบน KuCoin แล้วก็มีข่าวลือของ Binance ที่จะวางแผนเรื่องของ spot ด้วยนะครับ ก็ WIF เนี่ยถ้าเกิดจะให้ราคามันไปต่อได้เนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะต้องรอนะครับ Bitcoin มันจุดกลับตัวอีกสักรอบนะครับ เพื่อจะให้โซเนี่ยสามารถกลับขึ้นไปได้นะครับ ผมว่า WIF เนี่ยน่าจะสนุกเหมือนกันนะครับ ที่ราคาน่าจะไปได้ดีนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ย ถ้าจะไปเนี่ย ผมว่าเน้นว่าให้เล่น future ดีกว่านะครับ ตัวของ WIF นะครับ เล่น spot เนี่ย น่าจะยากแหละนะครับ น่าจะยากแล้วเนาะพอต้องเก็บเยอะแล้วก็ราคามัน 0.3 แล้วอะนะครับ ถ้ามันจะไป 1 ดอลลาร์ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ส่วนตัวผมว่าอย่างนั้นนะ ไปเก็บเหรียญอื่นที่มันมีเยอะในตลาดในช่วงนี้ดีกว่านะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะมีอยู่เท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ Mission News Moon VIP เราก็ BONK แล้วก็ส่งนะครับ ก็เราก็ฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อ WIF ได้นะครับ ผ่านเว็บ 3 เนาะ เพราะว่า Bitget ก็ยังไม่ได้ list WIF นะครับ หรือ DOGWIFHAT เลยนะครับ แบบเข้า Binance แบบสายฟ้าแลบเลยทันทีนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งแหละถึงจะเข้านะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ 1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับเหรียญ WIF Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้